เนี่ยเด้งๆเงี้ยแล้วก็ติดออกมาประมาณเนี้ย เนี่ย ที่นิวบอกไปตอนแรกคือเขาเป็นผงสีออร์แกนิกใช่ไหมแล้วเขาอ่ะก็ยังมีสารบำรุงตัวอื่นอีกนะทุกคนอย่างเช่นนะคะก็ผ่านไปประมาณ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิวนะคะจะมานะคะรีวิวของเล่นใหม่ของนิวนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะจะเป็นบรัชมูสนะคะเนื้อวิปปิ้งครีมนะคะทุกคนซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นของบริษัทนะคะวาเลนต้าสกินแคร์นะคะทุกคนซึ่งเขานะคะจะออกมาทั้งหมดนะคะ2สีนี้นะคะที่เป็น soft cream cheek นะคะทุกคนอันนี้นะคะจะมีสีเบคอนนะคะที่จะออกส้มๆหน่อยแล้วก็จะมีสีบิงซูนะคะที่จะออกไปแบบแนวติ่งชมพูนิดนึงนะคะแต่นิวจะบอกว่า เขาไม่มีชื่อสีแบบแปะมาให้ในนี้เลยอ่ะนิวคิดว่าเขาน่าจะแบบว่าให้สังเกตเอาจากหน้าแป้นสีอะไรอย่างงี้แม้ แบบถ้าเป็นสีส้มก็เบคอนถ้าเป็นสีชมพูก็บิงซูนะคะอันนี้จะราคาตลับละ79 บาทนะคะทุกคน มาในปริมาณ5 กรัมนะคะก็ตลับก็ค่อนข้างเล็กอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าเล็กขนาดนี้เราก็นิวว่าเราใช้ไม่หมดหรอกนะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในเลยดีกว่าเนาะอันนี้นะคะจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยทุกคน เนี่ยอันนี้เป็นสีเบคอนนะคือนิวจะบอกว่า คือถ้าเราไม่ปิดฝาเราจะไม่แบบเราจะดูออกยากมากเลยว่ามันแบบสีอะไรนะอันนี้คือสีบิงซูนะทุกคนและอันนี้คือสีเบคอนนะแต่ทุกคนดูดิมันคือมันต่างกันนะแต่มันต่างกันนิดเดียวเองนะคือแบบอันนี้จะออกชมพูนิดนึงนะ คือมันสามารถแบบปิดฝาสลับกันได้เลยอะซึ่งเขาก็ไม่มีแบบสีมาให้เราแบบบอกมาให้เรานะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้นะคะมันจะเป็นเนื้อแบบวิปปิ้งครีมเป็นมูสมูสนะทุกคนแล้วพอเวลาที่เราแบบกดไปอ่ะเดี๋ยวขอวางนี้ก่อน เวลาที่เรากดไปไงทุกคนมันจะเป็นแบบเด้งๆอ่ะทุกคนเนี่ยเด้งๆเงี้ยแล้วก็ติดออกมาประมาณเนี้ย เนี่ย คือถ้าเราแตะทางหน้าหน้ามันก็จะไม่ค่อยเรียบนะทุกคน เนี่ยดึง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 กดดึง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 เล่นแล้วอ่ะ อันนี้นะคะก็คือที่ติดมือออกมานะคะเดี๋ยวเราจะมาสวอตสีกันนะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นผงสีเป็นเม็ดสีออร์แกนิกด้วยนะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นเงี้ยเราก็ต้องขยี้อีตรงที่มันเป็นผงๆอะทุกคน เนี่ยพอขยี้ออกมาเราก็จะเป็นประมาณเนี้ย อันนี้คือสีเบคอนนะคะ นี่ก็จะออกแบบส้มๆแดงๆนะทุกคนโทนสีเขาจะออกไปทางแบบน้องเกาหลีนิดนึงนะ นี่อันนี้คือสีเบคอนนะบิงซู ใช้นิ้วก้อยแล้วกัน ว้าฉันแตกออกมาเยอะเกิน ดูดิ เห็นปะ แต่โดยรวมแล้วก็คือเกลี่ยง่ายนะคะทุกคน เนี่ย อันนี้เกลี่ยแล้วมันก็จะแบบเห็นปะมันสามารถแบบกระจายเป็นวงกว้างได้อีกอะแบบเกลี่ยได้อีกอะเกลี่ยแบบเกลี่ยได้อีกอะอ่อนได้อีกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็คือสีเบคอนนะคะ แล้วก็สีบิงซูนะคะ ความต่างตอนเกลี่ยนะทุกคนจะประมาณนี้เลย นี่จะเป็นสีแบบดอกชมพูอมแดงนิดนึงนะ แล้วอันนี้จะเป็นสีออกส้มๆอ่ะทุกคนเกลี่ยแล้วเขาก็จะเนื้อจะละมุนประมาณนี้เลยนะคะ แต่แบบคือนิวมองว่าแบบถ้าเราแบบทาไปทั้งที่แบบหน้าเราไม่ได้บำรุงอะไรหรือว่าคนที่แบบผิวหน้าแห้งอ่ะมันน่าจะเกลี่ยยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อเขามีความเป็นแบบว่าเป็นมูสแล้วมันเหมือนต้องขยี้อย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันก็จะทำให้แบบเป็นแบบผงเป็นปุยปุยปุยออกมาอะไรเงี้ยคือต้องบำรุงหนักหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเขาก็บอกมาว่าแบบทาได้ทั้ง ตาแก้มปากนะจะบอกปากเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยบำรุงนิดนึงนะ ก่อนที่จะใช้อะไรนิวก็บำรุงไปแล้วนะคะ เรียบร้อยก็คือบำรุงหนักเลยรอบนี้นะคะ ก็คือใช้ตัว Dermo Future ตัวนี้นะคะ วนไปก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเหมือนลิปมันนะคะ ที่มันทำให้แบบร่องแบบ ร่องฝีปากของเรามันแบบมันเต็มขึ้นนะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้นะ คือบำรุง2ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนหน้าเนี่ยคือมีการลงมอยเจอไรเซอร์กับครีมกันแดดไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วตอนนี้นะคะนิวก็ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ลงแป้งนะคะทุกคนคือนิวอยากจะบอกว่า นิวอยากจะลงแป้งแค่ข้างเดียวก่อนนะ เพราะนิวไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะเกลี่ยลงบนแป้งได้ง่ายเลยไหมนะคะ เพราะว่าปกติอะเวลาที่เราทาบลัดแบบเนี้ยทุกคนมันจะต้องทาก่อนทาแป้งนะคะ ทุกคนแต่อันเนี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถเกลี่ยบนพื้นแห้งๆได้มากแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวนิวนะคะ จะทาแป้งแค่แบบฝั่งเดียวก่อนคือฝั่งนี้เลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้อยากจะทาและลงไปแค่รองพื้นนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันนะคะ จะได้รู้ว่าแบบมันเกลี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคนก็แป้งที่ใช้วันนี้เป็นแป้งฝุ่นตัวนี้เลยนะคะ Fit Me นะคะนิวจะบอกว่านิวชอบตัวนี้มาก ตั้งแต่ได้มาคือยังใช้แบบใช้ทุกวันนะคะทุกคนเพราะว่ามันบางแล้วมันก็เบามากอะแล้วก็แบบคุมมันได้แบบอย่างเงี้ย ชอบแบบมันบางแล้วมันก็แบบเนี่ยพอดีสีหน้านิวเลยก็คือ เนี่ยขนาดนิวขนาดทาลงไปนะเห็นป่ะทุกคน มันยังไม่รู้สึกว่าแบบ สีเปลี่ยนอะ มันพอดีกับสีหน้านิวมาก เดี๋ยวนิวนะคะ จะใช้เป็นสีเบคอนนะคะ ทาไปที่ตาก่อนละกันเนาะอ่ะใช้นิ้วแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้แปรงเกลี่ยๆถ้าใครแบบสนใจนะคะ แล้วแบบจะซื้อไปใช้อ่ะ เนี่ยเวลาแตะนะทุกคนก็คือขอหรือไม่ก็ทำดีกว่านะคะ คือให้วนไปที่นี้ก่อนนะคะ เพื่อให้สีมันกระจายตัวก่อนนะที่นิวคิดว่ามันน่าจะแบบเป็นการดีนะคะ ทุกคนเนี่ย เพราะว่าถ้าเราแตะลงไปเลยมันจะเป็นก้อนแบบเนี่ยมันจะเป็นขุยๆออกมาอย่างเงี้ยกะไม่ได้ทุกคน
ชุบ ตาล่างนิดนึงนะคะ
ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวใช้แปรงเบลนสีออกไปก่อน สีมันกระจุกกันเกินนะทุกคน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะใช้สีบิงซูนะทุกคน ก็คือสี เอาที่ออกแดงๆชมพูชมพูอะทาแก้มนะ เริ่มแบบไอ้นี่แล้วอะเริ่มแยกออกแล้วว่าสีไหนเป็นสีบิงซูสีไหนเป็นสีเบคอนนะ มันเบรกมือไม่ได้เนาะเวลาแตะ อันนี้คือฝั่งที่ ทาแต่รองพื้นนะ ตรงเนี้ย แอบมีความแบบอุ้ย บ่มแดดตรงจมูกนิดนึง นี่ก็สุดแล้วนะ อันนี้คือทาแก้มลงไปแล้วนะเหลืออีกฝั่ง อันนี้คือทาแก้มนะ ทาแก้ม ทาแล้วนะ เห็นปะเห็นแหละ ต่อไปนะคะเป็นปาก เดี๋ยวเราใช้ที่มันมันๆออกก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวจะทาปากเลยนะคะ ทาปากก็จะใช้สีเบคอนสีส้มก่อน แล้วเดี๋ยวเอาสีชมพูมาทาข้างใน สีแบบส้มๆ น่ารักน่ารักนิดนึงนะ เดี๋ยวลองใช้สีชมพูทาข้างในนะทุกคน แล้วเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือฝั่งที่ทา รองพื้นอย่างเดียว อันนี้คือฝั่งที่ทาแป้งด้วยนะ อันนี้คือฝั่งที่ทาแป้งไปแล้ว อันนี้คือฝั่งที่ทาแต่รองพื้นนะทุกคน เดี๋ยวทาแป้งทับไปเลย เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าที่เหลือก่อนนะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือเป็น finish look นะคะของตัวบรัชมูส cheek soft cheek ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ทั้งสองสีเลยในการแต่งนะคะ ก็นิวอยากจะบอกว่าถ้าเราจะแต่งหน้าโดยใช้อันนี้นะคะ อยากให้ลงรองพื้นแล้วก็ใช้น้องเขาไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงแป้งไปแล้วเนี่ยน้องเขาจะมีความแบบเกลี่ยยากกว่านิดนึงนะคะ โดยที่แบบ finish look มันก็พอๆกันเลยนะสองข้าง ความที่เป็นเม็ดสีผงๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะน้อยกว่า ตอนที่ทาฝั่งที่ทาแป้งไปแล้วนะ แล้วก็เวลาที่เราแบบแตะขึ้นมาทุกคน ก็อยากให้แบบแตะแบบเบามือพอนะ เพราะว่าเม็ดสีน้องเขาค่อนข้างชัดนะคะ ทุกคน แล้วก็คือสีชัดด้วย แล้วก็เกลี่ยแบบแตะนิดเดียวแล้วก็เกลี่ยด้วยความที่เขาเป็นเนื้อมูสอะมันจะเหมือนเม็ดสีมันจะแบบขยุ่มขยุ่มกันอยู่อย่างเงี้ยทุกคน แล้วพอเวลาที่เราแตะลงไปมันจะเป็นก้อนใช่แต่พอเวลาที่เราปาดอย่างเงี้ยคือมันแทบจะทั้งแก้มเราได้เลยก็คือ เวลาที่เราใช้อะอยากจะให้แบบเบามือนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเข้มแล้วเราอาจจะเบรกไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นแบบจิ้มอย่างเงี้ยทุกคน มันเป็นแบบจิ้มจิ้มขึ้นมาติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าแบบมือเราจะหนักขนาดไหนนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้แบบมันเป็นความนวลไปแล้วสีก็คือสวยเลยคืออันนี้คือ finish look ที่แบบสวยดูละมุนจริงๆ มันเป็นสีที่เหมือนแบบในฟิลเตอร์ IG อะไรอย่างนั้นเลยทุกคนเป็นสีที่แบบคนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะฮิตอะปากเนี่ย ก็คืออย่างที่เขาบอกเลยคือต้องบำรุงหน่อยบำรุงแบบทาลิปมันลิปบำรุงเยอะๆก่อนที่จะลงน้องเขาอะ ดีกว่านะทุกคนเพราะว่านิวมีความรู้สึกว่าถ้าเนี่ยขนาดนิวบำรุงขนาดนี้แล้วว่าเวลาที่นิวใช้มันยังมีแบบขุยอะไรอย่างเงี้ยออกมาเลยอะคืออันนี้คือเราแบบต้องบำรุงให้แบบปากเราอะมันแบบไม่แห้งเลยอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันก็จะได้ออกมาสีที่แบบ แน่นชัดละมุนนะคะทุกคนที่นิวบอกไปตอนแรกคือเขาเป็นผงสีออร์แกนิกใช่ไหมแล้วเขาอ่ะก็ยังมีสารบำรุงตัวอื่นอีกนะทุกคนอย่างเช่นสตรอเบอรี่ขาวนะคะแล้วก็น้ำมัน argan oil ทุกคนแล้วก็ สารสกัดจากดอกซากุระเซจูนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะใส่เป็นเหมือนสารสกัดจากธรรมชาติมาให้เราด้วยเป็นสารบำรุงนะคะทุกคนตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณสัก8 ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน 8-7 ชั่วโมงคือนิวอัดตอนประมาณบ่ายโมงนะคะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มตรงได้นะคะก็จะเห็นได้ว่าแบบแก้มนะคะก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะทุกคนเห็นเป็นสีหน่อยๆนะคะแล้วก็ ตาเนี่ยก็คือแทบจะเลือนหายไปเลยนะก็ยังมีสีส้มๆหน่อยๆนะคะแต่ว่ามันก็เลือนๆนะทุกคนมันไม่ได้ชัดขนาดแบบตอนที่เราทา เมื่อเช้านะส่วนปากเนี่ยนะคะก็เติมไปแล้วรอบนึงนะคะทุกคนก็ไปกินข้าวกินอะไรมาก็คือประมาณนี้เลยนะ ส่วนสำหรับเรื่องความติดทนนะคะก็ตามนี้เลยนะจ๊ะก็ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะนิวก็ขอนะคะ ฝากนะคะกดไลค์นะคะกด Subscribe ให้นิวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นิวนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย